สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Master N คณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำโปรแกรม Geogebra นะครับเป็นคลิปที่สองแล้วหลังจากที่คลิปแรกนะครับ พูดเอาไว้ค่อนข้างยาวมากเลยนะครับ เกี่ยวกับการแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ แล้วก็วิธีการใช้เมนูเครื่องมือต่างๆ ที่เขามีให้นะครับ ขนาดอาจารย์แนะนำไม่หมดครับมันปาไปทั้งเป็นชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะว่าเมนูของ Geogebra มีมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล่นต่างๆ อีกมากมายนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาชวนพวกเรานะครับ ลองทำสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยใช้โปรแกรม Geogebra เราลองดูนะครับว่าจะทำได้กี่วิธีกันนะครับ วิธีที่หนึ่งเราลองดูสิ่งที่โปรแกรม Geogebra เตรียมไว้ให้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือตรง Polygon นะครับ อาจารย์ก็เลือกเป็น Regular Polygon นะครับ หรือว่ารูปหลายเหลี่ยมปกตินะครับ คลิกปุ๊บ อาจารย์ก็เลือกจุดสองจุดนะครับ จากนั้นก็เลือกจำนวนจุดเป็นสี่จุด เราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกมานะครับ เป็นชิ้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปชิ้นที่สองนะครับ อาจารย์จะสร้างเป็นส่วนของเส้นตรงขึ้นมาก่อนครับเพิ่มจากนั้นอาจารย์ก็จะสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ กับเส้นส่วนของเส้นตรง อี เอฟ นะครับ โดยเป็นเส้นที่ผ่านจุด E นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะใช้เครื่องมือนี้เลยนะครับ สร้างเส้นตั้งฉาก จากนั้นก็กดที่ E ก็กดที่ F นะครับ กดที่ F แล้วก็กดที่เส้น J ปุ๊บได้มาแล้วนะครับ ปัญหาต่อไปก็คือเราจะสร้างเส้นด้านนี้ โดยที่เส้นนี้นะครับก็ต้องทำให้ระยะทางตรงนี้ตรงนี้และก็ตรงนี้ทั้งสี่ด้านเท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้ได้นะครับ วิธีการก็คืออาจารย์จะใช้วงกลมเข้ามาช่วยนะครับอาจารย์ก็เลือก E นะครับ แล้วก็ลากมาที่ F ปุ๊บครับด้วยสมบัติของวงกลมนะครับ จะทำให้ได้ว่ารัศมีตรง J นี้นะครับมีค่าเท่ากับจากจุด E ไปถึงจุดตัดตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลือกจุดตัดนะครับ โดยที่อาจารย์จะเลือกตรงนี้นะครับ เมนู intersect นะครับปุ๊บ แล้วเราก็คลิกที่วงกลมหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกที่เส้นหนึ่งครั้ง อาจารย์ก็จะได้จุดตัดทำนองเดียวกันนะครับ อาจารย์สร้างอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเส้นนะครับที่ตั้งฉากกับเส้นตรงนี้เลย เส้นตรง K นะครับ กับจุด H อาจารย์ก็เลือกเส้นแล้วก็เลือกจุดปุ๊บ อาจารย์ก็จะได้มาแล้วครับ สร้างจุดตัดอีกครั้งหนึ่งอ่า คราวนี้อาจารย์ก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแล้วนะครับ ที่เหลือเราซ่อนเลยนะครับ เราก็ซ่อนให้หมดนะครับ เหลือไว้แต่จุดนะครับ แล้วก็เส้น J เส้นเดิมนะครับ แล้วก็ลากเส้นเติมนะครับ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีที่สอง อ่า ซ่อนจุด E ไปด้วย ปึ๊บ ครับ วิธีที่สามนะครับ ก็จะคล้ายๆกับวิธีที่สองนะครับ ก็คืออาจารย์จะสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาก่อนนะครับ หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเส้น เจ เค นี่เองนะครับ จากนั้นอาจารย์ก็ จะขอสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ กับ J นะครับ เส้นตั้งฉากกับเส้นส่วนของเส้นตรง เจ เค นะครับ โดยผ่านจุด J นี้ละกันนะครับ อาจารย์ก็สร้างเลยนะครับ ใช้เครื่องมือเดิมนะครับ แล้วก็กดที่จุด J แล้วก็เส้น R นะครับ ก็จะได้ขึ้นมา จากนั้นอาจารย์ก็จะสร้าง วงกลมนะครับ ให้มันมีรัศมีอยู่ที่ J ให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ J นะครับ แล้วก็รัศมีอยู่ที่ K ครับ อาจารย์ก็จะได้ว่าจุดนี้ มีระยะทางนะครับ ก็จะได้ว่าจุดนี้นะครับทำให้ ส่วนนี้นะครับ มีระยะทางเท่ากับเส้น R ได้นะครับ อาจารย์ใส่จุดเข้าไปนะครับ เป็นจุด intersect นะครับ ปุ๊บ มันจะโผล่จุดขึ้นมา จากนั้น เมื่อกี้นี้อาจารย์ได้สร้างขึ้นไปอีกด้านหนึ่ง คราวนี้อาจารย์จะไม่สร้างนะครับ แต่ว่าอาจารย์จะใช้เส้นขนานแทนนะครับ อาจารย์ก็เลือกที่เส้นขนาน แล้วก็เลือกนะครับที่เส้น R กับจุด M ปุ๊บ อาจารย์ก็จะได้เส้นขนานขึ้นมานะครับ จากนั้นเราทำเหมือนเดิมนะครับ ใช้เส้นขนานนะครับ โดยเลือกที่จุด K กับเส้นตรงเส้นนี้นะครับ ปุ๊บ อาจารย์ก็จะได้เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นขนาน แล้วเราก็ใส่จุดลงไปนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ก็ได้เป็นจุด N นะครับ จากนั้นเราซ่อนเส้น ตรงออก ซ่อนเส้นตรงทั้งหมดออกไปนะครับ แล้วก็ซ่อนส่วนของ วงกลมเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นก็จุด L นี้ด้วยนะครับ ซ่อนไปเลย ลบไปเลยก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลากเส้น เชื่อมทั้งสี่จุดนี้ อ่า เราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกหนึ่งรูปนะครับ เป็นวิธีที่สาม วิธีที่สี่นะครับ ก็เป็นวิธีที่อาจารย์จะใช้มุมเข้ามาช่วยนะครับ อันดับแรกเหมือนเดิมเลยอาจารย์ต้องสร้างเส้นก่อนนะครับ เป็นส่วนของเส้นตรง โอ พี นะครับ จากนั้นอาจารย์จะใช้ ตรงนี้เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือมุมนะครับ อาจารย์จะใช้วิธีการ สร้างจุดสีแดงนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยกำหนดมุมให้มันเป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ อาจารย์ก็เลือกเมนูนี้นะครับ แล้วก็เลือก P Q นะครับ ใส่มุมไปว่า เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ตกลงปุ๊บ มันก็จะได้จุด P ขึ้นมานะครับ โดยที่มุม P O P prime นะครับ ทำมุม เก้าสิบ องศา เช่นกันนะครับ อาจารย์ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ใช้อันเดิมเลยนะครับ แต่เปลี่ยนให้ O เป็นแขนของมุมนะครับ แล้วก็ P เป็น เป็นจุดยอดมุมนะครับปึ๊บแล้วเราก็เลือก เก้าสิบ องศา ตรงนี้เราต้องเลือกตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็กดตกลง เราก็จะได้จุด O พามมาอีกหนึ่งจุดนะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมเส้นทั้ง สี่ จุดนี้ปึ๊บ อ่ะวิธีนี้ก็ทำให้เราได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาอีกหนึ่งรูปนะครับ เป็นวิธีที่สี่ วิธีต่อไปนะครับ ก็จะคล้ายๆกับวิธีเดิมนะครับ แต่ว่าอาจารย์จะใช้วิธีการหมุนเอานะครับ เหมือนเดิมเลยครับ อาจารย์จะเพิ่ม segment เข้ามาก่อนนะครับ ขึ้นมาหนึ่งเส้นปึ๊บ จากนั้นอาจารย์จะเลือกเมนูตรงนี้เลยนะครับ เป็นการหมุนรอบจุดนะครับ ก็คล้ายๆกับตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นการกำหนดมุมนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นการหมุนนะครับ อาจารย์ก็จะใช้วิธีการหมุน หมุนจุด R นะครับ รอบจุด Q นะครับ โดยให้หมุนขึ้นไป เก้าสิบ องศานะครับ ทวนเข็มปึ๊บ เราก็จะได้จุด R พามขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะแตกต่างจากเมื่อกี้ตรงที่มันจะไม่มีมุมปรากฏนะครับ และอาจารย์ก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยอาจารย์จะใช้หมุนจุด Q รอบจุด R พามแทนนะครับ ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ทวนเข็มอาจารย์ก็กด Q แล้วกด R พาม แล้วก็ใส่ชื่อมุมไป ขนาดของมุมเป็น เก้าสิบ องศา ทวนเข็มนะครับ อาจารย์ก็จะได้ Q พามมา แล้วเราก็เชื่อมจุดทั้ง สี่ จุดนี้ เช่นเดิมนะครับ ด้วยคำสั่งส่วนของเส้นตรง เราก็จะได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสวิธีที่ห้าครับ วิธีที่หกนะครับ อาจารย์จะสร้างเส้นตรงขึ้นมาก่อนนะครับ อาจารย์จะสร้างส่วนของเส้นตรงขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นปึ๊บนะครับ จากนั้นอาจารย์จะหาจุดตรงกลางนะครับ ระหว่าง S กับ T อาจารย์ก็ใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ อ่ะ โทษทีนะครับ อาจารย์ก็ใช้คำสั่งตรงนี้นะครับ เลือกที่ midpoint นะครับ หรือว่า center นะครับ เราก็เลือกจุด S กับจุด K ปึ๊บ มันก็จะเกิด midpoint ขึ้นมานะครับ คือจุด U จากนั้นอาจารย์ก็จะใช้วิธีการแบ่งครึ่งมุมนะครับ หรือว่าเราจะใช้ลากเส้นตรงตั้งฉากกับ U ก็ได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ว่าใครจะใช้อะไรนะครับ แต่อาจารย์อยากจะลองเปลี่ยนเมนูบ้างนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็นการแบ่งครึ่งมุมนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเลือกจุดนะครับ เรียงลำดับเลยนะครับ S U แล้วก็ T ปึ๊บ อาจารย์ก็จะได้แบ่งครึ่งมุมพอดีนะครับ ซึ่งจะต้องเป็นมุม เก้าสิบ องศานะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นมุมอะไรครับ ตรงนี้เป็นมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะจากนั้นอาจารย์ก็จะสร้างวงกลมนะครับที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ U นะครับและรัศมีอยู่ที่ S กับ T นะครับสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ก็เลือกที่วงกลมตรงนี้เลยนะครับแล้วก็กด จุดกึ่งกลางก่อนนะครับจุดศูนย์กลางก็คือ U แล้วก็รัศมีไปที่ T นะครับ อ่ะจากนั้นอาจารย์ก็จะสร้าง เพิ่มจุดนะครับที่เป็น จุดตัดนะครับระหว่างสองเส้นนี้นะครับก็กดที่เส้นสองรอบปุ๊บอาจารย์ก็จะได้มาสองจุดนะครับ แล้วอาจารย์ก็ซ่อนเส้นตรง เส้นนี้ไปนะครับ ซ่อนวงกลมนี้ไป ซ่อน เส้นนี้ออกไปนะครับซ่อนจุดกึ่งกลางไปด้วยนะครับแล้วอาจารย์ก็ ลากเส้นเชื่อมระหว่างสี่จุดนี้เลย อ่าอาจารย์ก็จะได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกหนึ่งวิธีเป็นวิธีที่ห้านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งห้าวิธีนะครับโดยใช้โปรแกรม Geogebra นะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมยังสามารถสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้วยวิธีอื่นๆได้อีกมากมายนะครับก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของเราเลยนะครับคุณผู้ชมลองสร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสของคุณผู้ชมเองนะครับออกมา สำหรับในคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับก็ฝากกด ถูกใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ช่อง Master N ด้วยนะครับเพราะคณิตศาสตร์เป็นมากกว่าตัวเลขสวัสดีครับ